ペレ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 。
สบายดีครับทุกคน วันนี้ผมจะพามาอัปเดตข่าวไอทีกันครับ มีภาพหลุดออกมาแล้วครับสำหรับมือถือ Xiaomi สิบสาม และ Xiaomi สิบสาม Pro เผยจอขอบโค้งและโมดูลกล้องแบบแนวนอนครับ มือถือเรือธงซีรีส์ใหม่อย่าง Xiaomi สิบสาม และ Xiaomi สิบสาม Pro คาดว่าจะเปิดตัวในช่วงเดียวกันกับ Xiaomi สิบสอง Series คือไม่ปลายปีนี้ก็อาจจะต้นๆของปีหน้าไปเลยครับ ซึ่งล่าสุดก็ได้มีภาพของทั้งคู่หลุดออกมาแล้วครับ โดยจะเผยให้เห็นดีไซน์ตัวเครื่องทั้งด้านหน้าและด้านหลังของทั้งสองรุ่น โดยหลักๆ คือคราวนี้กล้องหลังจะพลิกโมดูลกล้องจากแนวตั้งให้มาเป็นแนวนอนนั่นเอง จากภาพจะเห็นได้ว่ามือถือรุ่น Xiaomi สิบสาม Pro จะใช้จอแบบโค้งมน โดยจะให้ความรู้สึกแบบพรีเมียม เวลามองและจับมือถือนั่นเอง แต่ดูเหมือนว่าในรุ่น Xiaomi สิบสาม จะใช้จอแบบแบนราบธรรมดาครับ ส่วนด้านข้างของตัวเครื่องทั้งสองรุ่นนี้ ก็จะวางปุ่มปรับระดับเสียง ปุ่มปิดเปิดเครื่องไว้ด้านขวาเหมือนเดิมนั่นเอง มากันที่ดีไซน์กล้องหลัง โดยจะวางบนโมดูลแบบสี่เหลี่ยมผืนผ้า โดยขอบจะเป็นมุมโค้ง แต่จะมีความหนาสูงเด่นขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัด ตัวกล้องหลักดูจะมีขนาดใหญ่มาก เพราะคาดว่าจะเป็นเซ็นเซอร์กล้องกว้าง หนึ่ง นิ้วนั่นเอง เหมือนที่เคยใช้ในรุ่น Xiaomi สิบสอง S Ultra นอกจากนี้ก็ยังจะมีกล้องอีก สอง ตัวข้างๆ และแฟลช แอล อี ดี อีกตัวครับ ส่วนในด้านสเปคเคยมีข่าวลือออกมาว่า Xiaomi สิบสาม จะมาพร้อมกับหน้าจอแบบ โอ แอล อี ดี กว้าง หกจุดสามหก นิ้ว ความละเอียดสูงถึง หนึ่งจุดห้าเค อัตรา refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์และรุ่น Xiaomi สิบสาม Pro จะใช้จอแบบ โอ แอล อี ดี ขนาด หกจุดเจ็ด นิ้วครับ ความละเอียดระดับ สองเค และจะมีข่าวลือเกี่ยวกับกล้องของ Xiaomi สิบสาม ว่าจะใช้ความละเอียดอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซล ถึง สอง ตัว ส่วนอีกตัวยังไม่มีข้อมูลบอก แต่ว่ารุ่น Xiaomi สิบสาม Pro อาจจะมาพร้อมกับกล้อง ห้าสิบ ล้านพิกเซล และซีรีส์นี้คาดว่าจะใช้ขุมพลังเปิดตัวใหม่ของปีหน้าคือ Snapdragon แปด Gen สอง ครับ และจะสามารถชาร์จแบบไร้สายได้ถึง ห้าสิบ วัตต์เลยครับ แต่ยังไงก็ตามทั้งหมดนี้ก็ถือว่าเป็นเพียงข้อมูลที่ยังไม่เป็นทางการนะครับ ตัวเครื่องจริงอาจมีความแตกต่าง และข้อมูลสเปค เท่าที่เรารู้ตอนนี้ก็ได้นะครับ และถ้าหากมีข้อมูลหลุดออกมาเพิ่มเติม ทางเราจะอัปเดตให้อีกนะครับ กดติดตามช่องเราไว้นะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆ ใหม่ๆ ที่จะอัปเดตก่อนใครได้เลยครับ ถ้าหากว่าทางเราผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนขอขอบใจสบายดี